Good morning Guten Morgen ค่ะวันนี้ดูสิคะ บ้านเราก็จะเข้า พรุ่งนี้ก็จะพระลงก็จะเป็นวันสงกรานต์แล้ว สงกรานต์ก็ เงียบเหงานะคะ2 ปีแล้ว เพราะว่าเจอพิษโควิดเข้าไปสงกรานต์ก็เงียบเหงา ก็สงพระก็พระลงสงอยู่บ้านนี่แหละค่ะ แล้วก็ ต่อต้านกับ ก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้ ที่สวิตเซอร์แลนด์ก็หิมะลงปรอยๆอีกแล้ว ลงอีกแล้ว บ้านเราก็ร้อนสงกรานต์ โลกเปลี่ยนแปลงมากค่ะ วันนี้ทุกวันก็จะ ตื่นมาเช้าๆนะคะ จะอยู่ได้เป็นครึ่งวันนะคะเช้าๆ บางคนไม่ชอบวันนี้มา เพื่อสุขภาพค่ะ วิตามินซี โปรตีนวันนี้ บางคนอาจจะดื่มกาแฟดำวันนี้อยากดื่ม มาเปลี่ยนแปลงเมนูนี้ดูนะคะ ง่ายแล้วก็ โปรตีนสูงค่ะ เพราะว่าร่างกายของเรานี่มันจะเสริมสร้าง ภายใน นะคะ ด้วยเมนูถั่วอะไรก็ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ไม่ใช่ว่ากินแต่พวก อันนี้แทนเนื้อสัตว์ได้ค่ะ ถั่วอัลมอนด์นี้ สูงสุดยอด นะคะ แล้วมีสารต่างๆในตัวเขา เพราะว่า อย่าลืมกินถั่วอะไรก็ได้ค่ะ ถั่วบ้านเราถั่วลิสงเนี่ย ง่ายๆ บำรุง ได้โปรตีนแคลเซียม นมแก้วหนึ่งอยู่ได้ ครึ่งวันนะคะ เสริมสร้าง วิตามินซีไปด้วย บางทีเราก็ ผักผลไม้นะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ถั่วชนิดต่างๆ ถั่ว บ้านเรา อันนี้เป็นวาลนูตอันนี้ถั่วป่า ถั่ว เป็นต้นใหญ่ๆ ถ้าบ้านเราเหมือนถ้าบ้านเราเรียกอะไร ก็ยังถั่วก็ยังต้นหมากบกบ้านเฮาไหมลูกกระบกกันไหมค่ะ แต่อันนี้ก็มัน เหมือนรูปไป ถั่วนี้มันจะเป็นรูปลักษณะแปลกเหมือน กระเฮียนเหมือนใน สมองคนเนาะถั่วนี้ ถั่วป่า ถั่วอัลมอนด์นี้จะ โปรตีนนะคะ อันนี้เป็นโปรตีนที่ต่อต้านแข็งแรงสุดๆ แล้วก็ กิน พวกวิตามินซีเติมไปด้วยค่ะ ผักผลไม้อะไร ประเภทถั่วๆ ใครจะมีสร้าง ภูมิคุ้มกันได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าคิดว่ากินถั่ว ในปริมาณที่พอดีอย่าคิดว่ากินถั่วแล้วจะอ้วนไม่ใช่นะคะ เราก็ทุกอย่างมีปริมาณของเขา อันนี้เลยจะเป็น กากอาหาร อันนี้เมล็ดฟักทอง นี่จะกินพวกนี้เยอะค่ะ ไม่ชอบเนื้อ สัตว์ อันนี้จะบำอันนี้งาขาวงาดำ ใส่ซุปหน่อไม้แห้งแซ่บได้ สารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ในตัวในร่างกายของเรา อย่าลืม แล้วก็อาจจะเป็น แต่ละอย่าง 7 เม็ด แต่บางคนได้กินชนิดเดียวถั่วลิสงก็กำมือหนึ่ง ก็ได้นะคะ บอกวิธีง่ายๆ แล้วก็ถั่วอันนี้อย่างละ อันนี้5ชิ้น ถ้าใครมีอย่างเดียวก็อย่าลืมนะคะ ลองทำดูนะคะ บำรุงผิวค่ะ ไม่ใช่โปรตีนธรรมดานะคะนี่แทนเนื้อสัตว์ได้นะคะ นมถั่วนี่ นะคะ บางคนทานเนื้อสัตว์แล้วมันจะเป็น โรค ย่อยยาก โรคติดตามมา เพราะว่า อันนี้เป็นมังสวิรัติโดยแท้จริงนะคะ ลอง ตื่นเช้าๆขึ้นมา แล้วก็ดื่ม นมสักแก้ว อันนี้แคลเซียม อย่างถั่วลิสง กินง่ายบ้านเราหาง่าย นะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ แล้วก็ออกกำลังกาย วันละ10-20 ใครมีเวลาบ้างหรือครึ่งชั่วโมง เหงื่อออกแล้วก็ อาบน้ำ ต้องดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่า โลกมันนี้ไม่เหมือนเดิมค่ะ ยิ่งเราแก่ตัวมาโลกเปลี่ยนแปลงมากเลย ตั้งแต่เกิดมาไม่เคย เจอโรคนี้เลย โรคโควิดนี่ มาแล้วโรค3นี่แย่มากๆเลยนะคะ อย่าลืม สร้างภูมิคุ้มกันในตัวเราไปด้วยกับอาหารที่มี ประโยชน์นะคะ ไม่อ้วน อันนี้ถั่ว อัลมอนด์นี้เขาจะมี สารที่ ลดรอยย่นค่ะ ดูแลให้เยาว์วัย บางคน ถ้าอยากมีหน้าเด็กก็อย่าลืมกินถั่ววิตามินซีเยอะๆค่ะ คอลลาเจน โปรตีน แคลเซียมไปในตัวนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi หน่อยนะคะ ชอบทำค่ะ ชอบทำคลิปมีเวลาก็ทำนะคะ สำหรับคนขยันแชร์กันค่ะ แชร์ไอเดียให้เพื่อนๆนะคะ ช่อง Vivi ไทยสวิตค่ะ บ๊ายบาย See you next clip.